เราจะพิสูจน์บางสิ่งบางอย่างนะคะ มันน้อยไปไหมคะย่า อืม เราจะไม่ให้ใครโกหกเราได้เราจะพิสูจน์บางสิ่งบางอย่างมาดูกันเลยเพื่อนๆ เราจะทดลองนะครับวิทยาศาสตร์ มาแล้วนะครับ ตามมาเลยค่ะเพื่อนๆ เพราะวันนี้เราต้มไข่แล้วไฟ นี่เลยค่ะ ไฟไหม้หม้อดูนี่เลยค่ะเราจะ เราจะ ดับถ่านนะคะโดยวิธีการ เอาน้ำนะคะ แล้วก็ใส่ไปไฟแรงๆเมื่อกี้เห็นไหมคะเพื่อนๆ ดูซิมันจะดับ ได้ไหม เพื่อนๆอย่ากระพริบตานะคะดูค่ะเพื่อนๆคะ เราต้มไข่แต่ว่าไข่ไหม้นะคะหม้อไหม้ด้วยนะคะ <laughs> ดูนะคะเพื่อนๆอันนี้คือเมื่อกี้ต้มไข่ใช้หม้อนี้นะคะ เขาบอกว่าเอาน้ำใส่นะคะ ดูในคลิปนะคะน้ำใส่แล้วก็ดับแม่มันลงไปข้างล่างไหมเนี่ย อ่าลองดูซิว่ามันจะดับไหม เราใช้ถุงพลาสติกนะคะเพื่อนๆแล้วก็เรา ใส่น้ำนะคะเราเอามาดับถ่านนะคะที่ร้อน เพื่อเราเพิ่ง นี่เลยค่ะเพื่อนๆเราเพิ่ง เอาไข่ออกคือ นี่เห็นไหมคะ หม้อไหม้ <laughs> ดูค่ะเพื่อนๆหม้อไหม้ค่ะนี้เราก็จะมา ดับถ่านโดยการเอาน้ำใส่ถุงพลาสติกนะคะ อ่าแล้วเราก็ใส่ไปเลยแบบนี้ ถ้าว่าถ่านเราจะ ดับไหมตามคลิปไหมนะคะแล้วมันจะขาดไหมนะคะ ถุงเราจะขาดไหมนะคะเพื่อนๆเราลองจับดูก่อนนะ เพื่อนๆคะถุงร้อนนะคะเพื่อนๆมีอายน้ำออกมาด้วยนะคะเพื่อนๆนี่ดูค่ะ มีอายน้ำออกมาถุงร้อนนะคะถุงก็ร้อนด้วยค่ะเพื่อนๆเห็นไหมคะ เห็นอายน้ำออกมาไหมคะ แต่ทำไมถุงมันไม่แตกคะเพื่อนๆดูค่ะกับการทดลองของเรา ดูค่ะเราเห็นคลิปเพื่อนๆทำนะคะเราก็ทำตามร้อนนะคะเพื่อนๆตรงนี้จะร้อนๆนะคะ แต่ว่ามันมันเตามันเล็กมาก แต่ว่าถุงมันใหญ่มากค่ะก็มันก็เลยเปรตเป็ดเป็ดออกมาเด้อพี่น้อง <laughs> สองภาษาด้วยจ้ะ นี่คือเตาถ่านที่เราต้มไข่ไปเมื่อกี้นะคะแล้วก็ไหม้ไปแล้วนะคะ ดูตรงนี้สังเกตตรงนี้นะเพื่อนๆนะ เห็นไหมคะ เห็นไหมคะเพื่อนมันจะเป็นไอตรงนี้ร้อนนะคะเพื่อน เนี่ยเป็นไอน้ำออกมาค่ะ แล้วตอนนี้ก็คือตรงเนี้ยร้อน ร้อนมากเลย เนี่ย ถุงพลาสติกนะคะเราเอาน้ำใส่ เราก็เอาแล้วเราก็วางเลยเมื่อกี้ถ้าเพื่อนๆเห็นตั้งแต่ต้นนะคะ เราก็วางเลยนะคะ มีทำการทดลองกับคุณย่านะคะสองคนนะคะ ลูกชายยังไม่เห็นนะคะ ดูค่ะเพื่อนๆถุงไม่มีการแตกค่ะเดี๋ยวดูด้วยว่า มันจะดับไหมนะคะถ่านที่เรา เออแต่มีไอน้ำออกค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะเห็นไหมคะหยดหยดลงมา ร้อนนะคะแบบนี้ มีหยดหยดลงมานะคะ นี่เห็นไหม ร้อนเลยเนี่ยเห็นไหม เห็นไหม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  เห็นไหมเนี่ยเห็นไหมเนี่ยนี่ นี่ นี่เห็นไหมคะ อืม เรามาลุ้นกันนะคะ ย่าเอาขึ้นตอนไหนอะ รอมันดำก่อน รอให้ถ่านดำก่อนค่ะคุณย่าบอกว่าถึงจะ ยกน้ำออกมาดู แล้วก็เราก็จะดูว่าถ่านที่เรา นี่ค่ะเพื่อนๆมีไอน้ำ ตกลงตรงนี้นะคะไอน้ำค่ะ ตกลงมาเนี่ยเห็นไหมคะ มีไอน้ำ อืม เห็นไหมคะเพื่อนๆน้ำหยดค่ะเพื่อน มีไอ้น้ำหยดลงมาค่ะเพื่อนๆค่ะให้ดูใกล้ๆเลยนะคะ ดูค่ะเพื่อนๆค่ะเรามาพิสูจน์กันนะคะ มาพิสูจน์กันตอนนี้ก็ค่ำแล้วค่ะ มืดแล้วเดี๋ยวนี้อยู่ข้างนอกนะคะ เรามาพิสูจน์กันนะคะเพื่อน คุณย่าบอกว่าต้องดูให้ถ่านมันดำก่อน ค่อย เอาออกได้ มองยังไงล่ะอันนี้มัน ว่าถ่านมันจะดำ แล้วหรือไม่ดำเนี่ยเห็นไหมคะเพื่อนเห็นไหมคะอันนี้คือน้ำนะเพื่อนๆไม่ยังไม่แตกเลยนะเพื่อนๆไม่แตกนะคะเพื่อนๆดูค่ะเพื่อนๆเห็นไหมคะมีไอน้ำออกมาแล้วมีมีแบบเหมือน มีละออมีความร้อนละอองความร้อนอย่างเงี้ยไอน้ำหล่นหล่นลงมาตรงนี้นะคะ แล้วก็ความร้อนด้วยนะคะ เราจะพิสูจน์ บอกว่าเอาน้ำใส่ถุงพลาสติกแล้วก็เอาวางบน เราจะไม่ให้ใครโกหกเรานะคะเราจะพิสูจน์ด้วยตัวของเราเองนะคะ ว่าถ่านมันจะดับไหม มาดูกันเลย เรามาดูกันยุงก็กัดนะคะ เพื่อนขอดูกันก่อนนะคะเพื่อน ดูค่ะเพื่อนๆค่ะ ดูด้วยกันค่ะ อันนี้คือ นี่นะคะสี่หกนาทีแล้วนะคะเพื่อนๆ น้ำยังอยู่ปกติค่ะ แต่เราก็ยังไม่กล้าเอาออกว่าถ่านมันจะดับไหมนะคะเพื่อนๆ ตรงนี้มันเป็นไอความร้อนนะคะ เห็นไหมคะ ตรงนี้ร้อนนะคะเพื่อนๆ นี่ร้อน แล้วก็มีไอความร้อนออก ไอความร้อนออกนะคะ แล้วก็จะกลั่นกรองเป็นหยดน้ำนะคะ เป็นอย่างนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ เพื่อนๆ เห็นไหมคะ หยดลงหยดลงค่ะเพื่อนๆ เราจะพิสูจน์ด้วยกันนะคะ เห็นไหมคะ อันนี้คือน้ำนะคะ อันนี้คือเตานะคะ เตาที่เราต้มไข่เมื่อกี้ เดี๋ยวจะมาให้ดู อันนี้คือไหม้นะคะ เพื่อนๆ เมื่อกี้ถ่ายให้ดูทีหนึ่งละ คือไข่ย่าเอาไข่ไปละ คือหม้อไหม้ค่ะเพื่อนๆ ต้มไข่แล้วก็หม้อไหม้นะคะ ดูกันพี่เพื่อนๆจ๋า เรานั่งลุ้นอยู่ค่ะเพื่อนๆ ดูสิ ดูสิ คลิปนี้ยาวหน่อยนะคะเพื่อนๆจ๋า เรามาลุ้นด้วยกันค่ะ อืม เห็นไหมคะ นี่ค่ะเพื่อนๆค่ะ เห็นไหมคะ ถ่านดำหรือเปล่า ยังหรือยังเนี่ย มันดับหมดหรือยังเนี่ย นี่เพื่อนๆเพื่อนๆดู ว่ามันจะดับไหม หรือว่า น้ำกับนี่นะคะเพื่อนๆ ถ่านแดงๆเลยนะเพื่อนตรงนี้ร้อนเห็นไหมคะ มีไอน้ำเห็นไหมคะ มันความอ่อนไอน้ำมานะคะเพื่อนๆ เราจะดูนะคะว่าเพื่อนว่ามันเป็นยังไง เห็นไหมคะ อืม หรือว่ามันกลั่นน้ำแล้วกลายเป็น ความร้อนกลั่นน้ำแล้วกลายเป็นไอน้ำแล้วก็ ทำให้ ถ่าน มอดลงมอดลงหรือเปล่านะ อันนี้ก็ต้องพิสูจน์กันนะ นี่ค่ะเพื่อนๆ ไอ้น้ำหยดลงหยดลงหยดลง หยดลงหยดลง เราจะจะดูแล้วสิ นี่คือคุณเพื่อนดู คือถุงเนี้ย แต่ย่าบอกว่ารอให้มันดับเองนะ เพื่อนๆบอกเพื่อนดูนี่ มันเป็นไอ้น้ำค่ะเพื่อนๆ เห็นไหมคะ อันนั้นคือถ่านนะคะข้างล่างอ่ะ ถ่านนะคะเพื่อนๆ นี่คือถ่านนะคะเพื่อนๆ ถ่านที่ถุงเนี่ย ถ่านนะคะเพื่อนๆ น้ำก็ไม่แตกนะเพื่อนๆ เพื่อนดูเลยค่ะ น้ำไม่แตกเลยนะคะเพื่อนๆ แต่มันเหมือนจะ น้ำไม่แตกนะ มันไม่แตกดูสิ มันเป็นยังไงบ้าง ยังไงบ้างเนี่ย อู้ถ่านเริ่มดำแล้วเพื่อนๆ เนี่ยถ่านอยู่ข้างล่าง ถ่านเริ่มดำแล้ว เราดูก่อนนะยุงก็กัดเรานะคะเพื่อนๆถ่านเออมันเป็นไอน้ำเพื่อนๆถ่านมันยังไม่ดับหมดนะ ข้างบนดำหมดเลยนะ ข้างบนอะข้างบนที่อยู่ติดกับ ถุงเนี้ยดำหมดแล้วแต่ เพื่อนๆเชื่อไหมว่าถุงนี้มันยังไม่ขาดเลยแต่มันเหี่ยวลงเฉยๆเนี่ยแต่ก็มีสามารถบรรจุน้ำได้อยู่เนี่ย ดูสิเนี่ยนี่น้ำอยู่ในนี้นะ มันจุน้ำอยู่นะ มีหยดน้ำนะคะเพื่อนๆมีหยดน้ำแล้วก็เราสัมผัสดูนะคะน้ำคือร้อนนะเพื่อนๆทั้งน้ำแล้วก็พลาสติกตรงเนี้ยร้อน เนี่ย เพื่อนๆเชื่อไหมว่า เนี่ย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 เราเห็นในคลิปเพื่อนๆที่เพื่อนเพื่อนๆทำนะคะเราก็เลยมาทดลอง แสดงว่าที่คลิปที่ว่าต้ม ต้มปลาใส่ถุง น่าจะเป็นความจริงแล้วนะเนี่ย ยุงกัดเรา เพื่อนๆคะยุงนี้กำลังตอมเราอย่างเยอะแยะมันคิดว่าเราเป็นอาหารของมันนะคะยุงนะคะ เราจะให้เพื่อนๆดูนะนี่ ถุงยังไม่ขาดเลยนะเพื่อนๆดูค่ะถ่านอยู่ข้างล่างเห็นไหมอ๋อมันเป็นไอน้ำออกลงมาเพื่อ ดับถ่านนะคะถ่านข้างบนที่ติดกับอันนี้คือดำหมดแล้วนะคะเพื่อนๆคะ นั่นน่ะ ให้ดูสิ เอ้ยเพื่อนๆดูสิว่า ไอเนี้ย ถุงไม่ขาดเลยเพื่อนๆคือถ่านแบบ แดงๆเลยนะแล้วเราก็เอาน้ำแล้วก็เอาวางเนี่ยเฮ้ย อันนี้เริ่มโดนอันนี้ แล้วอันนี้อันนี้เพื่อนๆรู้สึกว่าอันนี้โดน เนี่ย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 ไอ้น้ำอ่ะ เป็นไอ้น้ำอ่ะเพื่อนๆเมื่อกี้เราทำแล้วมันรู้สึกว่า ถุงจะรั่วเปล่าวะ ดูค่ะเพื่อนๆค่ะ ข้างล่างคือ เป็นถ่านนะ ข้างล่างคือถ่านนะ อันนี้คือถุงนะเพื่อนๆถุงนะถุงน้ำนะ เนี่ยเนี่ยเห็นไหม แต่เนี่ยถุงเนี่ยน้ำเนี่ยแดงไอ้น้ำนี่ร้อนมากเลยนะ พิสูจน์แล้วคือถุงไม่แตก เป็นไอน้ำแล้วก็เอ่อมี มี ถุงเนี่ยร้อนน้ำก็ร้อนแล้วก็ กลั่นออกมาเป็นหยดน้ำนะเพื่อที่จะ เพื่อที่จะเป็นหยดน้ำเพื่อที่จะ ดับถ่านนะเพื่อนๆจ๋า พิสูจน์แล้วโอ้ น่าทึ่งอยู่เหมือนกันนะคะ แต่บางทีเนี่ยอันนี้ต้องพูดตรงๆนะเพื่อนๆเราเป็นคน ไม่ชอบออกใครพูดตรงๆนะเพื่อนๆนะไอ้พอดีถ่านบางทีมันมีความแหลมคมเนาะ มาโดนถุงนะบางทีก็มุมที่ มันก็มีแบบ ความแหลมคมของถ่านแต่เราพิสูจน์แล้วปกติแล้วเนี่ยพลาสติกมันก็จะนี้ใช่ไหม ความแหลมคมของถ่านเนี่ยบางทีมันเจอตรงมุมแหลมๆเนี่ยนะมันก็จะมีการแตกบ้างแต่แต่แต่คุณเพื่อนดูนี่นะ นี่คือถ่านนะเพื่อนๆนะ นี่คือน้ำนะเพื่อนๆนะ น้ำนะเพื่อนๆนะ เนี่ยไม่แตกนะวางบนนี่นะ อืม เมื่อกี้เรา เราขยับทางนี้นะอันนี้มันหล่นไปทางโน้น <laughs> นี่เห็นไหมเพื่อนๆ พิสูจน์แล้วโอเค